สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมมะขามหวานที่ปลูกไว้ในสวนเล็กๆ สวนแห่งความสุขด้านหลังโรงงานนะครับ มะขามหวานต้นนี้นะครับนำต้นพันธุ์มาจากเพชรบูรณ์นะครับ มาปลูกไว้นะครับ แต่ว่าต้นพันธุ์ที่นำมาปลูกเป็นต้นพันธุ์ที่เพาะด้วยเมล็ดนะครับ วันนี้ปลูกแล้วนะครับ ได้กินผลแล้ว 3 ปีนะครับ แต่จะมาบอกความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของมะขามหวานที่ปลูกนะครับ ก็คือต้นมะขามหวานต้นนี้กลายเป็นต้นมะขามหวานทวายนะครับ คำว่ามะขามหวานทวายก็คือสามารถออกผลได้ทั้งปีนะครับ ออกลูกได้ทั้งปีนะครับ คิดว่านะครับน่าจะเป็นการกลายพันธุ์จากการเพาะปลูกด้วยเมล็ดนะครับ แต่ว่าก็เป็นการกลายพันธุ์ที่ดีนะครับ สามารถมีผลได้ทานทั้งปีนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ ลูกยังเต็มอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมีดอกนะครับ ลูกสุกแล้วก็มีนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับมะขามหวานต้นนี้สามารถมีผลให้ทานทั้งปี เดี๋ยวจะขยายพันธุ์มะขามหวานต้นนี้ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปปลูกต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ